นิยายเสียงเรื่องรักวุ่นวายของนายเห็นผี อี พี ที่สี่ ยายของประกุดแต่งเองค่ะ ขอบคุณภาพจาก Google นุกนิกที่ได้แต่พนมมือ แล้วก็พูดขอโทษซ้ำไปซ้ำมา สักพักนโมเลยบอกว่า เอาแบบนี้ เดี๋ยวกูนึกคาถาหนึ่งออกได้แล้ว ตั้งสติไว้ทุกคนตั้งสติไว้ ตอนที่นโมพูด ลมก็ยังกรรโชกแรงเหมือนเดิมนโมหลับตาลงแล้วก็สวดคาถาในใจ สักพักพอนโมลืมตาขึ้น ทุกคนก็มองไปรอบข้างถึงกับตกใจ เฮ้ย อะไรวะ ผีเต็มไปหมดเลย แฮวตะโกนร้องขึ้นมา อาซา แล้วตรี แล้วก็บอยบอกว่า ไอ้นโม มึงท่องคาถาอะไรของมึง มึงเรียกผีมาอีกแล้วเหรอ กูบอกให้มึงสวดคาถาไล่ผีไม่ใช่เรียกผี นโมบอกว่า อ๋อ ลืมบอกไปน่ะ พอดี ที่ว่าเคยเอาน้ำตาหมาดำป้ายตาให้น่ะ พ่อสอนคาถาใหม่มาให้ คนที่โดนป้ายไปแล้วอ่ะ ถ้าเจอคาถานี้เข้าไปนะ เห็นผีทุกราย โอ้โห เห็นไหมเนี่ย เพราะความตั้งใจเรียนของนโมเลยนะ ทุกคนก็เลยเห็นผีเนี่ยแฮวเลยบอกว่ามันน่าภูมิใจมากหรือเปล่าวะไอ้ห่า ดูสิเนี่ยแม่งมาทั้งป่าช้าเลย สักพัก ผีตัวที่เป็นหัวหน้าใหญ่สุด ก็พูดออกมาว่า พวกมึงมารบกวนพวกกูอีกแล้วนะ นโมเลยบอกว่า พี่ครับ พวกผมเพิ่งมาครั้งแรกเองนะ พวกอื่นหรือเปล่า พี่นี่ความจำไม่ดีเลย นุกนิกสะกิดนโมแล้วบอกว่า มึงก็อย่าไปพูดกวนตีนผีเขาสิ กูว่าขาใหญ่ประจำป่าช้านี้เลยนะเว้ย นโมเลยบอกว่า เฮ้อ ผมขอโทษครับพี่ สงสัยพี่จำผิด พวกผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรก แล้วอีกอย่างไอ้นุกนิกมันก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำป้ายของพี่ล้มด้วยนะ เนี่ยมันขอโทษพี่แล้ว ผีที่เป็นหัวหน้าบอกมาว่า กูไม่ยกโทษให้ พวกมึงชอบมากวนกูดีนัก วันนี้แหละกูจะหลอกหลอนพวกมึงให้จับใครหัวโกรนไปเลย แล้วเขาก็ทำให้ยิ่งมีลมกรรโชกแรง หมาก็ยิ่งหอนกันระงม ทั้งหมดที่มาด้วยกันพากันกอดกันกลม อาลาดินเลยบอกว่า นี่โซ่ จัดการอะไรหน่อยสิ ดูสิเนี่ย แม่ง ไอ้นโมอ่ะมันทำพิษ แค่เห็นมึงคนเดียวยังไม่พอเนี่ย เห็นผีทั้งป่าช้าเลย โซ่เลยบอกว่า เราคุยกับพวกตาพวกยายให้แล้ว เขาก็ไม่เห็นว่าอะไรเลยนะ แต่ว่านุกนิกสิ ดันไปสะกิดโดนขาใหญ่ของที่นี่เข้าให้ นี่ยังไงเราจะลองเจรจาให้นะ แล้วโซ่ ก็ไปคุยกับผีขาใหญ่ พี่ครับพวกเราขอโทษ มันมืดน่ะ เพื่อนของผมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเหยียบชนป้ายของพี่หรอกนะ ผีขาใหญ่ตะคอกกลับมาว่า กูไม่ให้อภัย พวกมึงมากวนที่อยู่ของกู คิดว่าจะได้ออกจากที่นี่ง่ายๆหรอ สักพัก ทุกคนก็หันไปหานโม ไอ้นโม มึงอะได้เรียนคาถาปราบผีกับพ่อมาหรือเปล่า นี่คาถาเมื่อกี้มึงได้ผลแล้วนะ นโมเลยบอกว่า เรียนเรียน นี่คาถาเด็ดเลยนะ เดี๋ยวสักพักก่อน ผีขาใหญ่ก็พูดสวนกลับมาว่า มึงมีดีอะไร มึงแสดงออกมาให้หมด กูก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าไอ้หน้าอ่อนอย่างมึงอ่ะจะทำอะไรกูได้ สักพักเขาก็ทำให้ลมยิ่งพัดแรงขึ้น นโมตั้งใจสวดคาถา สักพัก ก็มีกุมารทอง แล้วก็ผีพาย ปรากฏตัวข้างหน้า ทั้งหมดที่ได้เห็นแบบนั้น ก็ยิ่งตกใจร้องกันใหญ่ ไอ้นโม มึงเรียกผีมาอีกสี่ตัวแล้ว อีบ้ากูบอกให้มึงไล่ผีไม่ใช่เรียกผีมา นโมลืมตาขึ้น แล้วบอกกับทุกคนว่า อ๋อ เนี่ยคาถาเด็ดที่พ่อให้มาเลยนะ พ่อบอกว่าถ้าสู้ไม่ได้ให้เรียกผีพายกับน้องกุมารเงินกุมารทองอ่ะมาช่วย แล้วนโมก็หันไปคุยกับ กุมารเงินกุมารทองและผีพายแล้วบอกว่า นี่ช่วยเจรจาให้หน่อยสิ เนี่ยเขาไม่ยอมปล่อยให้พี่ออกจากที่นี่เลย กุมารเงินกุมารทองบอกว่า เดี๋ยวจัดให้พี่ แล้วทั้งสอง ก็ไปยืนอยู่ที่หน้าผีขาใหญ่แล้วบอกว่า พวกพี่เขาไม่ได้ตั้งใจ ลุงก็ปล่อยพี่เขาไปเถอะ เดี๋ยวจะให้พี่เขาทำบุญมาให้ ดูท่าแล้วลุงคงหิวละสิ ผีขาใหญ่เลยบอกกลับมาว่า มึงหุบปากไปเลยนะ เป็นเด็กเป็นเล็ก ก็ไปอยู่ส่วนเด็กสิ กูไม่ให้อภัยพวกมัน กูจะขังมันไว้ที่นี่คืนนึงแหละ พวกมึงมาคุยก็ไม่เป็นผลหรอก กุมารเงินกุมารทองเลยหันมาคุยกับนโม พี่พี่เขาไม่ยอมน่ะ พวกพี่ก็อยู่ที่นี่กันสักคืนนึงละกัน เดี๋ยวเขาหายโกรธ เขาก็ปล่อยไปเองแหละ แฮวเลยพูดสวนมาว่า ไอ้นโม กุมารมึงเนี่ยได้เรื่องจริงๆเลยนะ บอกให้มาเจรจา ไม่ใช่มายอมความแบบนี้ แล้วใครวะแม่งจะอยู่ในป่าช้าได้ทั้งคืน สักพักนโมคิดว่ากุมารทอง คงจะเจรจาไม่ได้เรื่อง เขาก็เลยเรียกผีพายทั้งสองคนออกมา ผีพายที่เป็นผีผู้หญิง ก็เดินไปที่หน้าผีขาใหญ่ พอผีขาใหญ่เห็นผีหญิง เขาถึงกับยิ้มออกมา โอ้โห สวยนี่ว่าแหม ถ้าให้สาวๆมาเจรจาตั้งแต่แรก กูก็ยอมแล้วล่ะ เออ ยังไงพวกมึงอ่ะ กลับไปแล้วทำบุญมาให้พวกกูด้วยนะ ว่าแต่ว่าน้องสาวสองคนเนี่ยว่างหรือเปล่า พี่จะพามาเดทในป่าช้า ผีพายสองตัวบอกว่า ถ้าพี่ยอมปล่อยให้เด็กๆมันออกจากที่นี่ เดี๋ยวพวกเราจะอยู่เป็นเพื่อนพี่คืนนี้เองนะ ผีขาใหญ่พยักหน้าสักพัก ลมก็หยุดพัด แล้วก็ทุกคนก็มองเห็นทางออก บอยเลยถึงกับบอกมาว่า โอ้โห แม่งอยู่มาตั้งนาน พอเจอสาวแค่เนี้ย ทำเป็นอ่อนไหวเลยชนะ ตรีถึงกับตีแขนบอยแล้วบอกว่าพี่หุบปากไปเลย เดี๋ยวเขาได้ยินขึ้นมาอีกอะขังเราไว้ที่นี่ ซวยกันหมดนี่หรอก ทั้งหมดก็เลยรีบพากันออกจากป่าช้า และแยกย้ายกันกลับบ้าน อับดุลและอาลาดินมาส่งนโมที่บ้านของเขา อับดุลเลยบอกว่า วันนี้ให้พี่นอนเป็นเพื่อนหรือเปล่าล่ะ พ่ออยู่บ้านหรือเปล่า นโมเลยบอกว่า เออ แบบนั้นก็ได้พี่ ผมอยู่คนเดียวก็กลัวเหมือนกัน ยิ่งผีพายสองตัวนั่นอยู่ที่ป่าช้า อยู่กับกุมารเงินกุมารทองเนี่ยจะได้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ อาลาดินเลยบอกว่า เฮ้ย แล้วแบบนี้อ่ะ นายจะให้เราไปนอนที่บ้านคนเดียวเหรอวะไอ้ดุล อับดุลเลยบอกว่า งั้นนายก็นอนที่บ้านของนโมไปสิ มีตั้งหลายห้องไม่ใช่เหรอนโม นโมก็บอกว่า ได้ได้ นี่นอนค้างที่บ้านเราก็ได้ อลาดินที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็นึกถึงประตูที่ทำจากฝาโลงแล้วบอกว่า เออ ไม่เป็นไรล่ะ ไม่เป็นไรหรอก พอดีไอ้โซ่ก็อยู่เป็นเพื่อน งั้นเดี๋ยวเราไปส่งทั้งสองคนเสร็จ เดี๋ยวเรากลับไปนอนบ้าน ให้โซ่นอนเป็นเพื่อนก็ได้เนาะโซ่เนาะ อลาดินหันไปหาโซ่ โซ่ก็เลยตอบกลับมาว่า แหม กลัวผีที่อยู่บ้านของนโมละสิ ถึงทำมาเป็นชวนว่าจะนอนกับเรา อืม อย่างนั้นก็ได้ รีบไปส่งสองคนให้เถอะ จะได้กลับบ้าน ง่วงแล้วเนี่ย วันนี้ก็เจอแต่เรื่องยุ่งๆมาทั้งวันเลย พออาลาดินไปส่งอับดุลและนโมที่บ้าน เขาก็กลับมาที่บ้าน โซ่ก็เลยบอกให้อาลาดินเข้าบ้านก่อน เขาก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน แล้วก็ถามบรรดาผีที่อยู่ระแวกนั้นว่าที่บ้านมีใครมาคอยวุ่นวายหรือเปล่า ผีสามตัวที่อยู่บนต้นไม้บอกว่าไม่มีหรอก พวกเราเฝ้าบ้านให้อย่างดี นายก็อย่าลืมบอกเจ้าของบ้านทำบุญมาให้พวกเราด้วยล่ะ เนี่ยอยากกินไก่ต้มน้ำปลาจังเลย โซ่เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเราบอกอาลาดินให้ ดูแลบ้านให้ดีด้วยล่ะ ผีสามตัวบอกกับโซ่อีกว่า เออ แต่ว่ารู้สึกแปลกๆ เหมือนกับว่ามีคนมีอาคมอ่ะ พยายามที่จะจับตัวผีที่อยู่กำแพงสองแม่ลูกนั่นไป ถ้านายพอช่วยได้ก็ช่วยหน่อยนะ ผีสามตัวบอกโซ่ อ้าว มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ผีสองตัวนั้นเขาก็เร่ร่อนน่าสงสารอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ชอบทำร้ายพวกผีเร่ร่อนจริงๆเลย ผีทั้งสามตัวบอกว่า พอดีพวกเราน่ะ เป็นผีตายโหงที่อยู่บนต้นไม้ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ไอ้หมอผีนั่นน่ะ ก็ไม่กล้ามายุ่งกับพวกเราเท่าไหร่ แต่ผีสองแม่ลูกนั่นสิ ไม่รู้เร่ร่อนมาจากไหน ถ้านายช่วยได้ ก็ช่วยเขาหน่อยละกันนะ โซก็เลยไปอยู่ที่กำแพงที่มีผีสองแม่ลูก และผีเด็กหนุ่มอยู่ โซ่เลยถาม เป็นยังไงบ้างล่ะ มีหมอผีพยายามมาจับตัวพวกเธอสองคนเหรอ ผีสองแม่ลูกเลยบอกว่า ก็ใช่นะสิ มันจะจับไปเป็นทาสรับใช้มันน่ะ นาย นายพอมีที่ให้เราสิงสถิตไหม ที่กำแพงตรงนี้เป็นของไอ้หนุ่มนี่ โซ่เลยบอกว่า อืม เดี๋ยวเราต้องไปถามอาลาดินก่อนนะ ว่าเขาพอจะให้ต้นไม้ในบ้านสักต้น ให้เธอสองแม่ลูกสิงได้หรือเปล่า ผีสองแม่ลูกได้ยิน ก็ขอบคุณโซ่ ขอบคุณมากนะ เรารอคำตอบอยู่ นายรีบไปถามเถอะ โซ่ ก็รีบวาร์ปเข้าไปหาอาลาดินที่ห้อง อาลาดินที่อาบน้ำออกมาถึงกับตกใจที่เห็นโซ่วาร์ปมา เฮ้ย นายนี่จะไปจะมา หัดเดินเข้าทางประตูบ้างสิ ไม่ใช่วาร์ปไปวาร์ปมาแบบนี้ โซ่เลยบอกว่า ก็เราเป็นผีนี่ มัวแต่เดินเมื่อไหร่จะถึงสักทีล่ะ อ๋อ เราจะถามนายน่ะ นายพอจะมีต้นไม้ว่างสักต้น ให้ผีสองแม่ลูกเขาอยู่ไหม เห็นเขาบอกว่ามีคนมีอาคมอ่ะ พยายามที่จะเรียกตัวเข้าไป เราเห็นแล้วเราก็สงสาร อลาดินงงแล้วถามว่า เฮ้ย ถ้ามีที่สิงสถิต แล้วไม่โดนเรียกไปเหรอ โซ่เลยบอกว่า ก็เป็นแบบนั้นแหละ ถ้าเรามีที่อยู่ที่สิงเป็นหลักแหล่งน่ะ ก็ไม่มีใครยุ่งกับเราหรอก อย่างเราไง เราน่ะสิงอยู่ในแหวนที่อยู่ในนิ้วของนาย ก็เลยไม่มีใครยุ่งกับเรา อย่างผีสามตัวที่อยู่ต้นไม้ ก็ไม่มีใครมายุ่ง แล้วไอ้น้องผู้ชายที่อยู่ตรงกำแพง เขาก็สิงอยู่กำแพงบ้านนาย นี่เราสงสารสองแม่ลูกนั่นน่ะ นายพอจะมีต้นไม้ให้เขาสิงไหม อาลาดินนึกไปนึกมา เออ ถ้าเขาเข้ามาสิงอยู่ในต้นไม้ในบ้านเราอะ อย่าให้เขาผุบผุบโผล่โผล่ให้เราเห็นล่ะ เออ ต้นตะไคร้ได้ไหมอะ บ้านเราอะส่วนมากยายจะปลูกต้นตะไคร้ ไม่งั้นก็ต้นมะกรูด ให้เขาไปเลือกเอาละกัน ต้นมะนาวก็มีนะ ชอบต้นไหนก็เอาต้นนั้นแหละ โซ่เลยบอกว่า อืม จริงด้วย บ้านนาย ต้นไม้ใหญ่ก็มีแค่ต้นมะกรูดกับมะนาว เดี๋ยวเราไปถามผีสองแม่ลูกละกัน ว่าเขาพอจะอยู่ได้หรือเปล่า ขอบใจนายมากนะ ยังไงพรุ่งนี้ นายอย่าลืมไปซื้อไก่ต้มน้ำปลา ใส่บาตรให้ผีสามตัวที่อยู่ต้นไม้ใหญ่นั้นด้วยล่ะ จากนั้นโซ่ก็ว้าไป อลาดินที่เห็นโซ่หายตัวไปก็ถึงกับตกใจและร้องตาม ไอ้บ้า บอกแล้วให้เดินออกทางประตู แม่งวาร์ปไปวาร์ปมาตกใจหมดเลย จากที่โซ่ไปจัดการหาที่อยู่ให้ผีสองแม่ลูกเสร็จ ก็ตกลงกันว่าจะสิงที่ต้นมะกรูดละกัน ต้นใหญ่ดีอยู่สองคนน่าจะสบาย แล้วโซ่ก็มาดูอลาดินที่นั่งทำรายงานอยู่ นี่นายทำผิดอีกแล้วนะ มาเดี๋ยวเราช่วยดูให้ว่าอันไหนถูกหรือผิด ทั้งคู่ก็เริ่มทำรายงานด้วยกัน อลาดินเลยบอกว่า เฮ้ย มีนายอยู่เป็นเพื่อนนี่ก็ดีนะ ต่อให้ไอ้ดุลไปมีแฟนเราก็ไม่เหงา เสียดายจริงๆ ถ้านายเป็นคนเนี่ยนะ เราจีบนายไปนานแล้ว เรียนก็เก่ง คุยด้วยก็สนุก โซยิ้มแล้วบอกอลาดินว่า นี่ ถึงเราเป็นผี นายอยากจีบเราก็จีบได้นะ ไม่แน่ อาจจีบติดก็ได้ อลาดินยิ้มแล้วบอกว่า นายจะบ้าหรือไง แหม ผีกับคนน่ะ อยู่กันคนละภพ จะรักกันได้ยังไง โซ่เลยบอกว่า ทำไมจะรักกันไม่ได้ล่ะ นี่ ในหนังน่ะ มีให้ดูตั้งเยอะแยะ อลาดินบอกว่า นายนี่ บ้าดูหนังจริงๆเลยนะ เอาเอา ทำการบ้านเสร็จแล้วไปนอนกันดีกว่า โซ่เลยบอก นี่ นายไม่เปลี่ยนใจจีบเราจริงๆหรอ เราจะบอกให้นะ เราน่ะทั้งเรียนเก่ง คุยเก่งเอาใจเก่ง อีกอย่าง เราทำอาหารเป็นด้วยนะ เห็นแบบนี้ อลาดิน ก็เลยถามว่า อย่างนายเนี่ยนะ ทำอาหารทำกับข้าวเป็น โซบอกว่าก็ใช่นะสิ แม่ของเราเปิดร้านอาหาร เนี่ย เราก็เลยฝึกทำอาหารมาตั้งแต่เด็ก คิดว่ามีแฟนจะทำกับข้าวให้แฟนกิน เราทำเป็นตั้งหลายอย่างเลยนะ แต่เสียดาย เราไม่มีโอกาสได้ทำให้ใครกินเลย อลาดินเห็นโซ่ นิ่งเงียบไปแล้วทำหน้าเศร้าๆ อลาดินเลยบอกว่า ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นน่ะ นายก็บอกสูตรกับเราสิ เดี๋ยวเราทำ แล้วเราก็ใส่บาตรไปให้นาย นายลองชิมดู ว่ารสชาติใกล้เคียงกันหรือเปล่า เราก็ชอบทำกับข้าวเหมือนกันนะ อลาดินบอก โซ่เลยบอกว่า อืม งั้นพรุ่งนี้เราสอนนายทำกับข้าวดีกว่านะ นี่ดึกแล้ว นายนอนเถอะ อีกหลายวัน ช่วงนี้ อลาดิน เริ่มชอบการที่โซ่สอนเขาทำอาหาร วันนี้เขาก็เลยทำข้าวต้ม และอาหารอีกสองสามอย่าง ไปเยี่ยมยายที่โรงพยาบาล พอไปถึง เขาก็เห็นผู้หญิงวัยกลางคน ที่เขาเห็นวันนั้น เอ๊ะ อ๋อ แม่ของโซ่นี่ จริงๆด้วย เขาหันไปหาโซ่ โซ่พยักหน้าให้ แล้วอลาดินก็เดินเข้าไปในห้องของยาย แล้วเขาก็สวัสดีพ่อแม่และยาย และสวัสดีแม่ของโซ่ แม่ของอลาดินแนะนำแม่ของโซ่ให้รู้จัก นี่ นี่คือป้าที่เมื่อก่อนเคยอยู่ข้างบ้านเราที่อยู่ต่างจังหวัดไง จำได้ไหม แม่ของโซ่หันมายิ้มให้อลาดิน สวัสดีจ้า นี่แฝดพี่หรือแฝดน้องล่ะ แม่อลาดินเลยบอกว่า เนี่ยคนนี้แฝดน้องจ้า ชื่อว่าอลาดิน อ้าว ดิน เอาอะไรมาด้วยน่ะ แม่บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรมาหรอก ที่โรงพยาบาลก็มีครบ อลาดินบอกว่า อ๋อ พอดีดินหัดทำกับข้าวนะแม่ อร่อยใช้ได้เลยนะ งะ ป้าแล้วป้าทานอะไรมาหรือยังครับ เนี่ย ดินทำมาเยอะเลย เดี๋ยวคุณป้าลองชิมฝีมือดินนะครับ แม่ของโซ่ยิ้มให้อลาดิน ป้าก็ยังไม่ได้ทานอะไรมาเลย ดีเลย งั้นป้าขอชิมหน่อยนะ อลาดินก็จัดของใส่จานเรียบร้อย แล้ว แม่โซ่และพ่อแม่ของอลาดินก็เริ่มชิมกับข้าวที่อลาดินเอามา แม่ของโซ่ถึงกับตกใจ เอ๊ะ รสชาตินี้มันคุ้นๆมากเลยนะ แม่ของอลาดินเลยถามว่า เป็นยังไงหรอ แต่ว่าดิน ทำไมฝีมือพัฒนาขนาดนี้ละลูก อร่อยมากเลย อลาดินบอกว่า อ๋อ มีคนสอนดินมานะแม่ เป็นไงใช้ได้ไหม เดี๋ยวดินเอาข้าวต้มใส่ถ้วยไว้ให้ยายก่อนนะ เดี๋ยวยายตื่น จะได้กินข้าวต้มฝีมือดิน แม่ของโซ่คิดในใจ ฝีมือการทำกับข้าวของอลาดิน คล้ายกับฝีมือของลูกชายของเธอมาก โซ่ก็ทำอาหารรสนี้ แต่เอ๊ะ คนที่สอนอลาดินมาเป็นใครกันนะ ทำไมฝีมือถึงคล้ายโซ่นัก สักพัก อลาดินเลยถามแม่ของโซ่ว่า แล้วคุณป้ามาเฝ้าใครที่โรงพยาบาลเหรอครับ ครั้งก่อนผมก็เห็นคุณป้า แม่ของโซ่เลยบอกว่า ดินจำโซ่ได้ไหม ที่เล่นกับดินกับดุลตอนเด็กๆไง โซ่น่ะเขาประสบอุบัติเหตุหลายเดือนแล้ว ตอนนี้นอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ห้องข้างๆน่ะ ป้าก็ให้หมอที่เก่งที่สุดมาตรวจแล้ว หมอก็บอกว่าโซ่ไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ตอนนี้โซ่ยังไม่ฟื้นเลย ป้ากับลุงน่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนกันมาเฝ้า อลาดินได้ยินแบบนั้นถึงกับตกใจ โซ่ โซ่เป็นเจ้าชายนิทราเหรอครับ โซ่ที่ยืนอยู่ข้างๆอลาดินเขาก็ตกใจ อลาดินที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกแม่ของโซ่ว่า ถ้าอย่างนั้นผมขอไปเยี่ยมโซ่ที่ห้องข้างๆได้ไหมครับ แม่ของโซ่บอกว่าได้สิจ๊ะ ตอนนี้พยาบาลพิเศษเขาดูอยู่ ดินก็แวะไปเยี่ยมโซ่เถอะ สมัยเด็กน่ะ ตัวติดกันเชียว ชอบเล่นด้วยกันนี่ ตอนที่โซ่ย้ายออกมาจากบ้านหลังเก่าเขาร้องห่มร้องไห้ ว่าคิดถึงดินกับดุลมากเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง สมัยก่อนน่ะ โทรศัพท์อะไรก็ไม่มี ดินได้ยินแบบนั้นเขาพยักหน้าและพาโซ่ไปที่ห้องข้างๆ พอไปถึงเขาก็เห็นโซ่ เป็นเจ้าชายนิทรานอนอยู่ เขาเลยบอกกับพยาบาลที่เฝ้าว่า เออพี่ครับ เดี๋ยวผมขอเยี่ยมเพื่อนผมหน่อยนะครับ พี่ไปทำธุระก่อนก็ได้ พยาบาลเลยบอกว่า อืม ถ้าอย่างนั้นพี่ขอลงไปหาอะไรทานก่อนนะ ฝากน้องด้วยนะ อลาดินพยักหน้า เขาเดินเข้าไปเห็นโซ่ที่นอนหลับอยู่ แล้วหันมองวิญญาณของโซ่ นี่โซ่ ร่างของนายหรือเปล่า โซ่ที่กำลังงงอยู่ ก็ใช่นะสิ เนี่ยร่างของเราเอง เนี่ยเรายังไม่ตายอีกเหรอ อลาดินเลยบอกว่า จะไปรู้ได้ไงล่ะ เนี่ยนอนเป็นผักอยู่อย่างเงี้ย ไม่ตายก็เหมือนตายนั่นแหละ นี่นายไม่รู้เลยเหรอ ว่าตัวเองยังไม่ตายน่ะ โซส่ายหน้าแล้วบอกว่า จะรู้ได้ยังไงล่ะ ตอนที่ประสบอุบัติเหตุ เราก็อยู่ที่ต้นไม้นั่นตลอด ไม่มีใครมาเรียกเราไปเลย เราก็คิดว่าตัวเราตายนะสิ อลาดินที่มองโซ่ที่นอนหลับอยู่ แต่ดูสิ นายผอมลงไปเยอะเลยนะ โซ่เลยบอกว่าก็ต้องแบบนี้แหละ นอนเป็นผักอยู่ จะให้ลุกขึ้นมาโดดมาเต้นได้ยังไงล่ะ แหม ดูสิ ขายังไม่ลีบก็บุญแล้ว แต่ว่าเราจะทำยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปในร่างก่อนนะ นายยืนรอเราอยู่ตรงนี้นะดิน อลาดินพยักหน้า เออเออ ไม่แน่ นายเจอร่างของนายแล้ว นายอาจจะเข้าไปในร่างได้ โซพยายามนอนท่าไปที่ร่างของเขา แต่เหมือนมีอะไรผลักเขาออกมา ดิน เราเข้าร่างไม่ได้อ่ะ เหมือนมีอะไรผลักเราออกมาเลย อลาดินบอกว่า เฮ้ยมันแปลกๆ แต่หมอเขาบอกแล้วนี่ ว่านายอ่ะไม่เป็นอะไรแล้ว แค่ว่ายังไม่ฟื้นเฉยๆ นี่ นี่นายลองใหม่อีกรอบสิ โซพยายามหลายครั้งก็ไม่สามารถเข้าร่างได้ อลาดินเลยบอกว่า อย่างเงี้ยต้องไปปรึกษานโมก่อน ไม่แน่ เผื่อพ่อนโมจะรู้ว่าทำไมเข้าร่างไม่ได้ งั้นเรารีบไปกันเถอะ อลาดินก็มาบอกพ่อแม่ของเขาว่าต้องไปทำธุระก่อน จากนั้นเขาก็พาโซ่มาที่บ้านของนโม ซึ่งเขาก็เจอนโมกับอับดุลอยู่ที่นี่ โซ่ถึงกับแซวว่า แหมสองคนนี้ตัวห่างกันไม่ได้เลยนะ แล้วดุล นายน่ะ ชินกับประตูบ้านฝาโลงแล้วก็ลายฉลุบ้านของนโมแล้วเหรอ อับดุลเลยตอบกลับไปว่า แหม เรารักเขาเราก็ต้องรักสภาพแวดล้อมของเขาด้วย ช่วงเนี้ยชินไปหมดแล้ว ยังไงเราก็เห็นนาย ผีตัวอื่นเราก็เริ่มไม่กลัวแล้วล่ะ ใช่ไหมนโม นโมพยักหน้ารับ แล้วก็เอาน้ำมาให้โซ่กับอลาดิน อับดุลเห็นอลาดินนั่งหน้ากลุ้มก็เลยถามว่า เป็นอะไรไปล่ะ ไปเยี่ยมยาย หรือว่ายายอาการไม่ดี อลาดินบอกว่า ยายน่ะ ดีแล้วอาทิตย์หน้าก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ แต่ว่าเจอเรื่องที่ประหลาดกว่านั้นนะสิ อลาดินเริ่มเล่าเรื่องของโซ่ให้อับดุลกับนโมฟัง นโมเลยบอกว่า เฮ้ย เรื่องนี้แปลกจริงๆเลย นี่แสดงว่าโซ่ยังไม่ตายนะสิ วิญญาณแค่ออกจากร่าง แบบนี้พวกเราจะทำยังไงกันดีล่ะ อลาดินเลยบอกว่า ก็นี่แหละคิดไม่ตกอยู่นี่ไง เลยมาปรึกษานาย นายลองถามพ่อนายหน่อยสิ เผื่อพ่อนายมีวิธีแก้ นโมเลยบอกว่า ได้ได้ ถ้าพ่อกลับมาจากทำงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะลองถามพ่อให้ เออ แล้วถ้าโซเข้าร่างได้จริงๆ จะเหมือนในละครหรือเปล่า ที่โซจะจำพวกเราไม่ได้ อลาดินได้ยินแบบนั้นเขาก็หันไปมองโซ่ นั่นน่ะสิโซ่ เผื่อถ้านายเข้าร่างไปแล้ว นายลืมพวกเราจะทำยังไงล่ะ โซ่เลยบอกว่า นายไม่ต้องคิดมากหรอกนะ พวกนายน่ะ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ เราจะลืมพวกนายได้ยังไง จากนั้นอาลาดินก็จะกลับบ้านแล้วเลยถามอับดุล นี่ไอ้ดุลมึงจะกลับพร้อมกูเลยไหมเนี่ย อับดุลเลยบอกว่าไม่หรอก เดี๋ยววันนี้จะค้างบ้านนโมน่ะ เผื่อพ่อนโมกลับดึกเดี๋ยวนโมไม่มีเพื่อน อาลาดินเลยบอกว่าเดี๋ยวนี้ทิ้งน้องเลยนะมึง อย่าบอกนะว่าตกลงคบกันเป็นแฟนแล้ว นโมเลยบอกว่า แหม ก็แค่ช่วงทดลองน่ะ ถ้าทำตัวออกนอกลู่นอกทางก็จะลดสถานะลง อับดุลที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงบอกว่า โหย มีช่วงโปรโมชั่นด้วยเว้ย แบบเนี้ยต้องทำคะแนนหน่อย กลัวโดนลดขั้น อาลาดินก็ขอตัวกลับ พอเขามาที่บ้าน อาลาดินก็นั่งเครียดอยู่ โซ่เลยถามว่า นายเครียดเรื่องอะไร อย่าบอกนะว่าเครียดเรื่องเรา ถึงเรากลับร่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก เราก็ยังอยู่กับนายได้ไม่ใช่หรอ อาลาดินเลยบอกว่า เราก็เครียดแหละ เราก็อยากให้นายฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าถ้านายฟื้นขึ้นมาแล้ว จำเราไม่ได้จะทำยังไงล่ะ โซ่เลยบอกว่า ถึงเราจะจำนายไม่ได้ แต่เราจะพยายามเก็บนายไว้ในใจ เราจะไม่มีวันลืมเลย นายไม่ต้องเครียดไปหรอก วันนั้นยังมาไม่ถึงเลยนี่ อาลาดินบอกว่าถ้านายลืมเรา เราก็จะพยายามทำให้นายจำเราให้ได้